ช่องรักการทสสัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางสาหานอยขออาจารย์นิวัฒนวันที่4ี่มกราคม2569แนวทาง3าหานอยวันนี้เว่งรูด4กับ8ฟัน8จอสี4หนึ่งส7 8ส ตัวเน้น86ชุด3ตัวผ่หานหน่อยมัดรวมวันนี้945และ586ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครงทองด้วยนะครับสวัสดีครับ